สวัสดีทุกท่านครับ และในวันนี้ผมพาราจากช่อง EMU_Professor ได้เดินทางมายังร้านกาแฟแห่งหนึ่ง เพื่อมาทดสอบ GeForce Now กับเน็ตมือถือ ว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า โดย controller ที่ผมนำมาใช้นั่นก็คือ Flydigi Vader 4 ซึ่งหายห่วงในเรื่องคุณภาพ จากนั้นผมได้ทำการปรับ bitrate เพื่อขออย่างน้อยให้มันเล่นเกมได้ลื่นๆไม่หน่วงบ้าง เพราะผมสำเนียกตัวเองดีว่าเน็ต 5G หรือเน็ต 4G ของผมนั้นไม่ได้แรงเพียงพอที่จะเล่น Remote Play ได้อย่างราบรื่น ผมจึงต้องทำการปรับทุกอย่างให้ low ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแน่นอนเงื่อนไขในวันนี้มีอยู่อย่างเดียวนั่นคือ Latency จะต้องไม่มี ผมได้ทำการเข้า GeForce Now และเลือกเกมมาสักเกม โดยเกมแรกที่ผมเลือกคือ Dead Island หลังจากที่ผมตั้งขาตั้งกล้องในร้านกาแฟนั้น ผมก็มีความคิดว่าคนอื่นน่าจะรู้สึกว่าไอ้นี่มันอะไรของมันวะเนี่ย มันเอาเครื่องอะไรมาเล่นในร้าน ด้วยความที่ผมไม่แคร์อะไร ผมก็นั่งเล่นมันต่อไป ในระหว่างที่รอเข้าเกมนั้น โปรแกรมก็ได้ส่งแจ้งเตือนมาให้ผมว่าอินเทอร์เน็ตของคุณนั้นกากเกินที่จะเล่น คุณจะเล่นต่อไหม แน่นอนผมหน้าด้าน ไม่มีอะไรจะมาหยุดผมให้เล่นเกมได้ณเวลานี้ ผมจะต้องได้เล่นเกม ที่แน่ๆก็คือผมรู้สึกว่าการโหลดมันจะช้าเป็นพิเศษ แต่หลังจากที่อัดคลิปนี้มาแล้ว มันทำให้ผมรู้ว่า นี่มันแค่จิ๊บจอยมีช้ากว่านี้อีก และโปรแกรม GeForce Now ก็ได้ขอ permission ในการเข้าถึง Data อินเทอร์เน็ตของผม ผมก็อนุญาตให้ทุกทาง และตอนนี้ผมก็คิดว่าตัวเองได้เข้ามาในคอมของ GeForce Now เรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็แค่เปิดเกมมันออกมาให้ได้ ผมไม่รู้ว่าโปรแกรมมันค้างหรือมันอะไร ผมเลยพยายามจะคลิกนู่นคลิกนี่ สักพักหนึ่ง Dead Island ก็ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อย ผมดีใจอย่างมากที่จะได้เล่น Dead Island ในร้านกาแฟครั้งแรก โดยความคาดหวังของผมขอเพียง 30 frame rate เล่นได้ลื่นๆ เหมือน Nintendo Switch มีคนเคยกล่าวไว้ว่าอย่าหวังสูง เดี๋ยวจะเจ็บหนัก ผมเลยไม่หวังสูง แต่ขอแค่หวังต่ำๆแล้วมันได้อย่างที่ผมหวังก็เพียงพอแล้ว และเมื่อเข้าเกมมาผมก็ต้องงึกงึกงักงักว่าจะเอายังไงต่อดี แน่นอนว่าภาพมันเป็น 30 frame rate แต่ทีนี้ล่ะเรื่องความหน่วงเป็นยังไงบ้าง ได้อย่างที่ผมคิดไหม โอ้ให้ตายเถอะ นี่มันหน่วง ผมพยายามจะยิงซอมบี้ทั้งๆที่มันหน่วง โดยหวังว่าถ้าปรับสายตาให้มันเข้ากับความหน่วงได้ ผมจะเริ่มชิน โอ้ผมคิดว่าผมคิดผิดนะ มันให้ความรู้สึกที่ว่าเหมือนผมเดินออกไปแล้ว แต่เท้ามันเพิ่งก้าวออกไป และทุกครั้งที่ผมจะยิงซอมบี้นั้น ผมต้องคิดล่วงหน้าเสี้ยววินาที มันทำให้ผมนึกถึงตอนที่ผมใส่หูฟังบลูทูธครั้งแรกและดู YouTube โอ้มันทำให้ผมรู้สึกกลับไปในวันวานเลย อ้าวยังไม่ทันขาดคำตายเลย เดท ผมลองดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อร่างกายจะปรับตัวได้ หลังจากนั้นผมเริ่มสงสัยว่ามัน delay แค่ไหน ผมจึงพยายามเอานิ้วเลื่อนมุมกล้องให้ดู นี่คือ latency ที่ดีที่สุดที่ผมเคยทำได้นะตอนนี้ คุณสามารถเห็นได้ว่ามันหน่วงน้อยแค่ไหน นี่คือการที่ผมยอมลดสเปคทุกอย่างลงเพื่อแลกกับ latency เพียงเล็กน้อย แต่ถึงจะเล็กน้อยแค่ไหนมันก็หน่วงอยู่ดี แต่ผมคิดว่าถ้าคุณดันทุลังจะเล่นมันต่อไปแบบนี้ บางทีสายตาคุณอาจจะปรับให้ชินกับความหน่วงแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมมโนมั่ว แต่อย่างไรก็ตามนี่คือการปรับค่าที่ดีที่สุดที่ผมสามารถทำได้แล้ว คือมันหน่วงน้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลยสำหรับ GeForce Now ในการพกพาไปเล่นนอกสถานที่ เพราะว่าถ้าคุณใช้ Default ของเกมแล้วก็รับรองได้เลยหน่วงเป็นวิเพราะฉะนั้นถ้าคุณดันทุลังจะเล่นมันข้างนอกด้วย GeForce Now แล้วก็ลองปรับแบบผมดู ผมคิดว่าอย่างน้อยก็ทำให้คุณหัวร้อนน้อยลง และสำหรับผมผมพอใจกับผลลัพธ์ ถือว่าไม่ได้เกินความคาดหมาย ถึงมันจะมีหน่วง แต่มันก็เป็นหน่วงที่น้อย แต่ถ้ามันทำได้น้อยกว่านี้ก็คงจะดีนะ เอาละและเกมต่อไปที่ผมจะทดสอบในร้านกาแฟวันนี้ก็คือ Black Myth Wukong โดยผมคิดว่ามันน่าจะทำได้ดี เพราะว่าผมปรับแค่ 30 frame rate กับภาพต่ำสุด ผมมองว่าเน็ต 5G ที่บางครั้งมันก็กลายเป็นเน็ต 4G น่าจะพอที่จะเล่นมันได้ใน frame rate 30ตอนนี้มันเข้ามาที่หน้า Steam เรียบร้อยแล้ว ผมพยายามจะเข้าเกม และผมก็ต้องรอมันหลายนาทีเลยทีเดียว ในการที่จะเปิดเกมติด ซึ่งไม่ต้องห่วงผมตัดมาให้พวกคุณแล้ว เพราะฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องรอเหมือนผมแน่นอนว่าการเล่นครั้งนี้จะไม่ใช่การเล่นเพื่อความสนุกสนาน แต่เป็นการเล่นเพื่อทดสอบ feeling เฉยๆดังนั้นผมจะแค่มาตี monster มาขยับตัวมาเดินเล่น ตีลังกาให้ดูเท่านั้น และผมคงจะไม่คาดหวังกับมันมากนัก โดยผมพยายามเล่นเงียบๆอยู่คนเดียวนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนลูกค้าท่านอื่น ที่กำลังนั่งสนทนาและพยายามหลบมุมกล้องไม่ให้ติดพวกเขา เมื่อเข้าเกมมาได้แล้ว ผมรู้สึกว่ามันอืดๆและกระตุกอย่างเห็นได้ชัดตามภาพ แต่ latency ทำได้ดีกว่าการ test ครั้งก่อนมาก เพราะผมทำการปรับ bitrate ลงมาต่ำสุด คุณจะเห็นได้ว่า มันตีลังกาหลังจากที่ผมปล่อยนิ้วไปแล้ว ซึ่งเป็นการ delay ที่ไม่ถึง 1 วินาที แต่ก็เกือบ 1 วินาที และคงจะเป็น 1 วินาทีจริงๆ จากความรู้สึก ตรงนี้ผมพยายามตบตีกับ monster บ้าง ผมก็รู้สึกว่ามันพอจะเล่นได้อยู่นะ ทำเป็นเล่นไป หลังจากที่ผมทดลองเล่นไปได้ไม่นาน ไม่น่าจะถึง 10 นาที และนี่ก็คือสิ่งที่ผมเจอครับ ผมไม่รู้ว่าใครมาไล่เวทแช่แข็งกับ GeForce Now ของผมแบบนี้ บางทีอาจจะเป็นเจ้าที่ในวูคองก็ได้นะ ใครจะรู้ ไม่นานก็ได้มีแจ้งเตือนขึ้นมา แจ้งเตือนนั้นมันทำให้ผมรู้ทันทีว่าผมต้องกดเล่นใหม่ และแน่นอนมันมีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่ออีกแล้ว ผมลองปิดแอปและเข้าใหม่ โดยหวังว่ามันจะใช้ได้เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่ได้ นั่นทำให้ผมตัดสินใจ กลับบ้าน ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูไปเล่นที่บ้านก็ได้ และในวันนี้ผมพาลาจากช่อง EMU_Professor ก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน GeForce Now กลับบ้าน